ขอเจริญสุขเจริญพร ออกตนญาติโยมชาวพุทธบริษัททั้งหลาย มื้อนี้อาตมาจะได้มาเทศน์คำกลอนอุทิศส่วนบุญกุศลเนาะ เพื่อให้ออกตนญาติโยมรับชมรับฟังได้ ณ โอกาสต่อไปนี้ <coughs> บัดนี้ ปริโยสานเสียง กระแสเสียงสั่นเสง สารพันยาปากเว้าสุดสาวส่วนสิลง อาตมาสิเสาะส่งธรรมภาคนิทานไข เพื่อสอนใจให้ต้องคิด ฮีตคองบ่มองม่วง ปรับปรุงตัวให้สูงล้ำตามธรรมพุทโธวาท หวังว่าญาติพี่น้องกะโยมท่านสิอ่านเห็น บาดนี้ฮอดวางเน้นให้เห็นปองกองการ เอิ้นวิญญาณผู้เพิ่นตาย ให้เพิ่นโมทนาน้อม ฝูงญาติโยมผู้มาล้อม อย่าแซวเสียงให้ตั้งเที่ยง ญาติพี่น้องตลอดเกลี้ยง ให้เพียงพร้อมกอมกะใจ อันพระเวนตกแต่งไว้ ใต้เทียนส่องบูชา อาตมาสิไขก่อนแจกทานวานเอิ้น สิฟ้าวเตือนเชิญท่านดวงวิญญาณให้โค้งหวย วิญญาณผู้ที่มุดมอดมวย กะหวังได้เพิ่งเฮา มื้อนั้นคือสิอุกอังเอา บ่อยากจากไกลปาง แต่ก็จำเป็นละหลีกหนีบ่มีได้ ช้าหรือไวต้องผ่านพ้อ บ่วันใดก็วันหนึ่ง ถึงคราวกาลจะต้องพ้อ บ่มีแล้วผู้สิฝืน ไปบ่กลับ หลับบ่ฟื้น นอนบ่ตื่น นิรันดร์กาล แสนสงสารเด้นอ อยู่บ่อนใดให้ฟังไว้ ตอนนี้ซุมพี่น้องพร้อมด้วยญาติทั้งหลาย กำลังพากันสร้างกุศลทานแจกหวาน ธรณีเทพทานพญานไทยให้ช่วยหา จั่งว่าสาธุเด้อ ดวงวิญญาณของเจ้า เนาทางใดก็ตามอย่าง ตกนรกหรือฟากฟ้าก็ตามตอน จงคอยฟัง คือว่าในมื้อนี้ ทั้งญาติมิตรมวลสหาย คิดฮอดหลายเหลือเกิน ให้เวินมาเดี๋ยวนี้ แต่เจ้าตายเป็นปี นับแต่วันสิไกลเยิน เดินคนทางย่างคนละที จั่งว่าในมื้อนี้ ให้โค้งเท้าคืนสถาน เพราะว่าญาติอยู่บ้านกำลังแต่งกระจายของ ให้เจ้ามาฮองฮับส่วนกุศลทั้งค่าย หมายว่าทรมานไหม้ในอบายให้หมดโทษ สาเด้อ ขอผลบุญจงช่วยยู้ให้สู่ขึ้นสู่สวรรค์ ถ้าวิญญาณของเจ้านั้นหากเนาอยู่แดนใด ให้พิญโญกะเสริมสุขชั่วนิรันดร์อย่ามีฮ้อน สนุกนอนสนุกเถิงในเปิงวิมานแทน อย่าสิมีทุกข์ยากแค้นกะเสริมสร้างให้ห่างภัย ญาติผู้อยู่โลกใต้อาลัยยิ่งกะจำเป็น คิดอยากเห็นหวนพบแต่บ่มีทางแล้ว มันหากจำเป็นแล้ว แนวความตายเป็นของเที่ยง เมืองบ่ตายโลกลุ่มใต้หาได้หากบ่มี คิดเห็นเด้ คิดเห็นคราวก่อนกี้ คราวเมื่อยังเป็นคน แต่ยังมีชีวิตบ่หมดมรณามวย ตั้งแต่ยังอยู่นำด้วย การงานบ่ค้านกอง มาคิดเห็นเดโน เคยกินข้าวร่วมพา เคยกินปลาร่วมก้าง แต่การกี้ก่อนหลัง การคิดไปคิดมา มันโลดอุกสังมัง แน่นอังในทรวงขัน การคิดไปคิดมา มันโลดอุกสังมัง แน่นอังในทรวงขัน บ่มีวันสิเห็นกัน ชื่อว่าตายสลายร่าง แม้นวิญญาณเจ้าไปค้างอยู่ทางใดก็ตามซ่าง คืนมาเด้อ มาบ่เห็นรูปร่างพงพองกะบ่ติ มาบ่เห็นรูปร่างพงพองกะบ่ติ ถือว่าในมื้อนี้เป็นมื้อแม่นวันใส แนวใดๆ พวกลูกหลานได้พากันเตรียมทานโคสู่แนวจนสิ้น ผลศีลทานในวันนี้ อานิสงส์ทุกสิ่งอย่าง สิขอวางมอบให้เจ้าหมดถ้วนบ่ว่าหยัง จั่งว่ามา มาเด้อ มาฮอดดอนเจ้าอย่าคา มาฮอดนาเจ้าอย่าแวะ มาฮอดดอนป่าคา มาฮอดโนนป่าแต้ อย่าแวะดินอยู่เสย อย่าสิเมา อย่าสิเศร้าระหว่างเกย หินหาดผานาดง หากเจ้าหลงหนทาง ให้ฮับฟังเสียงนี้ มาดีๆ อย่าเคืองแค้น แม้นสังไผให้ลืมสา สิ่งที่แล้วแล้วมา โปรดจงยกโทษให้อภัยบ้างสู่ประเด็น กรรมหรือเวรที่เคยล่วง สิ่งทั้งปวงให้หายโทษ โทษจงฮับฮู้ข้อความแจ้งแต่งสนอง มื้อนี้ญาติพี่น้องกำลังแต่งบุญหา ให้มาโมทนาดอม แล้วจึงเมือเมืองฟาง ญาติกาเพียงพร้อมถนอมบุญให้หนุนส่ง สมประสงค์เถิดท่านในบ้านแม่ง เชิญมโน เอา ก็ขอจบพຽงส่ำนี้เนาะ กลอนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาผู้ที่ตายเนาะ ออกตนญาติโยมเข้ามารับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาตมาแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป อาตมาก็สิขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ